วิถีคนเรือครับผมเพื่อนๆโอ้โห นี่ครับเพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับปลาเก๋านะครับ มีแต่ปลาเก๋าทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับเจ้าของผลงานผู้ช่วยละ ทำปลาเค็มฝากกลับบ้านที่กัมพูชาครับ นี่สูตรผู้ช่วยละครับผม อ้าวมีพริกป่นด้วย
ครับ
ผู้ช่วยละใส่อะไรบ้างอะ
ใส่
น้ำปลา
น้ำปลา
น้ำตาล
ครับ
ชูรส
ชูรส
พริกป่น
ครับ
แค่เนี้ย
ครับ
แล้วก็เอาปลาลงไปคลุก โอ้โหวิถีคนเรือครับผมเพื่อนๆนี่แหละครับ เยอะนะครับเนี่ยมีเป็นร้อยตัวเลยมั้งเนี่ยกี่ตัว ผู้ช่วยละนับไหม ไม่ได้นับฮะ60โอ้โหเพื่อนๆดู ปลาเก๋า60ตัว โอ้ย โอ้ยอะไรเนี่ย ส่วนนี้ครับปลาเค็มครับผมปลาตีเค็มนะครับของลูกเรือนะครับนี่ครับ วิถีคนเรือครับผม ลมก็แรงนะครับคลื่นใหญ่ลมจัดนะครับเช้านี้นี่ครับ ลมกำลังฟุ้งเลยครับเพื่อนๆ ลมก็จะเข้าโทรศัพท์นะครับโอ้ไอหม้อมันเล็กไปต้องใส่กระแป๋งเลย อ๋อพอคลุกใส่หม้อก็ใส่กระแป๋งแล้วก็เอาตัวอื่นคลุกอีก นี่ครับนี่คลุกเสร็จแล้ว นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ60ตัว ภาพก็จะมัวๆนะครับเพราะว่าลมแรงครับผมเพื่อนๆนี่ครับ ลมแรงมาก นี่นะวิถีคนเรือเดี๋ยวเราไปหน้าเรือกันคลื่นใหญ่ลมจัดเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไปเก็บหน้าเรือเตรียมพร้อมที่จะทำการประมงแล้วครับผม นู่นครับ เตรียมพร้อมแล้วครับ ส่วนนี้ก็ กำลังเกี่ยวเหยื่อนี่ครับใช้เป็นปลานิลนะครับเพื่อนๆ ปลานิลก็ตัวหนึ่งก็ทำเป็นชิ้น2ชิ้น3ชิ้นครับรอบลูกหนึ่งปลานิล ชิ้นหนึ่งครับนี่ครับเตรียมพร้อม นี่ครับนี่ครับ เตรียมพร้อมทำการประมงครับผม เตรียมพร้อมแล้วครับที่จะทำการประมงครับผม เรือประมงนอสิงห์ชัย9นะครับของไต่สัญญาครับผมนี่ครับ พิกัดอยู่ที่เลติจูด12 15 0 65 องศาเหนือลองติจูด101 35 00 องศาตะวันออกครับเตรียมพร้อมที่จะทำการประมงครับผม ลูกเรือก็กำลังเตรียมความพร้อมนะครับ โอ้โหคลื่นใหญ่ คลื่นใหญ่นะครับวันนี้นะครับ พร้อมไหม พร้อมแล้วไป ไปแล้วครับนี่ครับธงต้นแรกนะครับ นี่คือตำแหน่งนะครับ mark นะครับ เวลาที่เราจะเก็บกู้รอบนะครับ เราจะต้องวิ่งเรือมาจับธงต้นนี้นะครับ หรือทุ่นไฟแวบ ไปแล้วครับ เริ่มทำการประมงครับผม ฤกษ์งามยามดี 7 โมงเช้ากับอีก 55 นาทีครับผม เรือประมงนอสิงห์ชัย 9 ของไต่สัญญาครับผม โอ้โหคลื่นใหญ่ อุ้ย ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับผมวิถีคนเรือนะครับ ชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านรับชมเพื่อความบันเทิงครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองทุกท่านนะครับผม ต้องขออนุญาตจบคลิปครับผมเพราะว่าคลื่นใหญ่ครับ ต้องคอยเบาเครื่องเร่งเครื่องนะครับ คอยประคองเรือนู่นครับ ลูกคลื่นวิ่ง นี่ครับ ลูกเรือก็ยังยิ้มแฉ่งครับทำงานยังใส่เสื้อเกราะนะครับเพื่อนๆอากาศหนาวเย็นครับเช้านี้ครับผม จะถอยหลังหรือเดินหน้าไม่ได้อยู่ที่ขาแต่อยู่ที่ใจครับทำงานวนไปครับผม กว่าจะได้มาซึ่งค่าแรงครับผม